สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาชี้ชัดความรักว่าจะรุ่งหรือจะร่วงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน ชี้ชัดดวงความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเกณฑ์ใจอ่อน ตกหลุมรักได้ง่าย การเดินทางทำให้เสริมดวง เสริมเสน่ห์ความรักของคุณ คนโสดที่เกิดวันอาทิตย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ การเดินทางท่องเที่ยวร่วมกับเพื่อน หรือคนในที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัว จะทำให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสพบคนถูกใจ คนที่พร้อมจะสานรัก มีสัมพันธ์รักกันได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็เช่นกันค่ะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะเทใจให้ทั้งใจ เพราะคุณนั้นมีโอกาสที่จะรักคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วที่เกิดวันอาทิตย์ ความรักของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีเวลาในการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันมากขึ้น และที่สำคัญการเดินทางนี้จะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ความสัมพันธ์รักของคุณนั้นราบรื่นอะไรที่เคยผิดใจกันก็จะเข้าใจกันมากขึ้น ในทางตรงกันข้าม หากคุณเดินทางท่องเที่ยวโดยที่ไม่มีคนรักไปด้วย ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก็อาจจะทำให้คุณนั้นได้พบเจอคนถูกใจ ที่อาจจะทำให้คุณเผลอใจรัก จนเป็นรักซ้อนซ่อนรัก และมีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณนั้นผิดหวังอีกด้วย ข้อควรระวังในความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คุณไม่ควรจุกจิกกับเรื่องเล็กน้อย หมายถึงอะไรที่เป็นเรื่องเล็กน้อย และคุณสามารถมองข้ามมันไปได้ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก็ควรจะปล่อยผ่านไป ไม่หยิบสิ่งเหล่านั้นมาเป็นประเด็น ไม่อย่างนั้น ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะต้องเจอกับเรื่องจุกจิกซ้ำๆซากๆ และคุณนั้นก็จะพานหัวเสีย ชวนคนที่คุณรักทะเลาะกันอย่างช่วยไม่ได้ และอาจจะทำให้เป็นสาเหตุให้ความสัมพันธ์นั้นพลอยสั่นคลอนไปด้วย เคล็ดลับเสริมดวงความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หากคุณมีเวลาว่างๆ ให้ลองชวนคนรักไปหากิจกรรมสนุกๆทำบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการไปปิกนิก การไปปั่นจักรยาน การไปดูหนัง หรือการไปนั่งไปกินไปดื่มชิลๆ ในร้านบรรยากาศดีๆ ก็จะช่วยให้คุณทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกัน และแบ่งปันเรื่องราวต่างๆต่อกันได้มากขึ้น ชี้ชัดดวงความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คุณมีโอกาสกลับไปหาน้ำพริกถ้วยเก่า ความรักต้องชัดเจน เพื่อดึงความสัมพันธ์ของคุณนั้นให้พัฒนาขึ้น คนโสดที่เกิดวันจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้องระวังถ่านไฟเก่าที่ยังร้อนระอุด้วยไฟรัก ที่ยังไม่ได้มอดไหม้ตามกาลเวลา เมื่อใดก็ตามที่ดาวประจำดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์มีพลังก็จะส่งพลังแรงสู่คนที่โดนใจ และอาจจะกลายเป็นภาพลวงตามายาแห่งใจได้ และนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าการร่วมกลุ่มทำภารกิจใดๆกับเพื่อนสนิท คนรอบตัว หรือคนใกล้ชิด อาจจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสได้พบคนรักเก่า รักในอดีตที่ยังฝังใจ และที่สำคัญ รักนั้นอาจจะหวนคืนกลับมา หรือฟื้นความสัมพันธ์และอาจจะทำให้คุณนั้นมีความสัมพันธ์ที่สุดจะแสนโรแมนติกได้ แต่อันตรายสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ เพราะนั่นคือสัญญาณแรกที่เป็นลางร้าย ที่อาจจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณพังพินาศลงได้จากคนเก่าๆ จากถ่านไฟเก่าหรือคนรักเก่า ดังนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องอยู่กับปัจจุบันความรักก็จะแน่นแฟ้นขึ้น หากไว้ใจและเชื่อฟังผู้ใหญ่หรือคนที่มีอายุมากกว่าคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อน ก็จะทำให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นเข้าใจในความรักและคนรักมากขึ้น ข้อควรระวังในความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ควรทำอะไรตามใจตัวเอง คุณไม่ได้อยู่เป็นโสดเหมือนแต่ก่อน จะทำอะไรก็ควรนึกถึงใจคนข้างๆเอาไว้บ้าง ให้คุณนั้นเอาใจเขามาใส่ใจเราและต้องแคร์ความรู้สึกของเขาก่อนเสมอ จำไว้เลยค่ะว่าชีวิตคู่นั้นจะสมบูรณ์ได้ ถ้าต่างฝ่ายต่างไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง รวมถึงต้องฟังแต่ความต้องการของคนรอบข้างด้วย และที่สำคัญคุณและเขาต้องให้เกียรติกันในความคิดและการกระทำ และในบางครั้งถ้าคุณหรือเขาทะเลาะกันแบบไม่ลงตัว อยากให้คุณลองฟังเหตุผลของเขาดูก่อนสักนิดถ้าเขามีเหตุผลที่ดีพอ คุณก็ควรฟังและยอมรับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเหตุผลของเขาไม่โอเค คุณก็เพียงแค่แชร์มุมมองของคุณให้เขาฟังด้วยเหตุและผลอย่างใจเย็น ค่อยๆพูดค่อยๆจา และฟังเสียงของอีกฝ่ายให้มากที่สุด และนี่จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงความรักสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วันใดก็ตามที่คนรักของคุณเหนื่อยล้าจากการทำงาน หรือเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มีเพียงคุณเท่านั้นแหละ ที่เขาต้องการมากที่สุด ฉะนั้นวันไหนที่เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากหรือเหน็ดเหนื่อย ให้คุณไปอยู่ข้างๆและคอยพูดให้กำลังใจอย่างสม่ำเสมอ แค่นี้ก็มีค่าเกินกว่าสิ่งใดแล้วค่ะ ชี้ชัดดวงความรักของผู้ที่เกิดวันอังคาร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รักสองต้องห้าม คนโสดสับรางหัวใจให้ทัน คนโสดที่เกิดวันอังคารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คุณจะมีเสน่ห์แรงมาก มีคนเข้ามาขายขนมจีบตลอด หลังจากปีที่แล้ว คุณร้างลาจากการบริหารเสน่ห์ไปนาน ในปีนี้แหละ จะเป็นปีที่คุณนั้นได้ลงสนามรักอีกครั้งต้องฟิตร่างกาย ฟิตกล้ามเนื้อหัวใจให้ดี เพราะอาจจะมีความตื่นเต้น และคุณนั้นจะได้สนุกกับตัวเอง เพลิดเพลินที่จะได้เรียนรู้คนมากมายที่เข้ามา ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วที่เกิดวันอังคาร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้องระวังความสัมพันธ์รักจะมีปัญหา ถ้าประมาทหรือปล่อยปละละเลยแบบใจเย็น อาจพลาดพลั้งถึงขั้นแยกจากกันได้ การเดินทางไกลทั้งไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัด คุณอาจจะพบรัก เจอคนถูกใจที่อาจสานรักพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งสำหรับคนที่มีคนรักหรือคู่ครองอยู่แล้ว นั่นเป็นสิ่งที่ต้องระวัง การเผลอกายเผลอใจก็จะเป็นรักสองต้องห้าม ข้อควรระวังในความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่าปล่อยให้ตัวเองโทรม ไม่ว่าคู่ไหนๆก็อยากจะให้คนรักของตัวเองสวยหล่อ เซ็กซี่ กันทั้งนั้นไม่เว้นแม้แต่คุณ เชื่อเถอะว่าลึกๆในใจคุณแล้วคุณก็คิดแบบนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่จะมัดใจเขาให้อยู่หมัด ก็คือคุณต้องทำตัวให้ดูดีอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้ตัวเองโทรมเวลาอยู่กับเขา แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปในทันที จากที่เขาอาจจะละเลยคุณไปบ้าง คราวนี้แหละ เขาจะหวงคุณมากขึ้นเป็นทวีคูณ และตัวติดกับคุณเป็นปาท่องโก๋มากกว่าเดิม เคล็ดลับเสริมดวงความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงแม้ว่าการพูดคุยหรือการออกไปใช้เวลาด้วยกัน จะช่วยทำให้ความรักแน่นแฟ้นขึ้น แต่การที่ได้สัมผัสตัวกันและกัน อย่างการกอด การจูบ การจับมือหรือโอบเอวบ่อยๆ ก็ทำให้หัวใจของคุณทั้งคู่พองโต และอบอุ่นมากขึ้น ชี้ชัดดวงความรักของผู้ที่เกิดในวันพุธ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะพบรักแบบกระชั้นชิด นำพาความสุขมาให้ ไม่ควรเครียดหรือวิตกมากเกินไป คนโสดที่เกิดวันพุธในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังเป็นโอกาสทอง นาทีทอง แค่เพียงคุณขยันเข้าสังคม รวมกลุ่ม หาความบันเทิงเริงรมย์กับมิตรสหายให้มากขึ้นก็อาจทำให้คุณนั้นพบรักหรือสมหวังกับความรักที่ใฝ่ฝัน แต่อย่าเพิ่งยึดถือคำมั่นสัญญาที่ได้มา เพราะคำสัญญาที่ดูจริงจังเกินไป อาจเป็นปัญหาในอนาคตได้ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วที่เกิดวันพุธในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ควรระวังอารมณ์รักเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งที่ยังคาราคาซัง ก็อาจจะทำให้คุณนั้นเผลอกายเผลอใจมีสัมพันธ์รักใหม่ รักที่ดูสดใส แต่คุณก็ต้องระวังเช่นกัน เพราะอาจจะทำให้เหมือนหนีเสือปะจระเข้ กลายเป็นรักที่ทำให้ช้ำใจมากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นคุณควรใช้สติและเหตุผลในการตัดสินใจเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ ข้อควรระวังในความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ การยอมรับในข้อบกพร่องของกันและกัน เหรียญยังมีสองด้าน เช่นเดียวกันกับความรัก คบหาอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน ถ้าคุณจะยอมรับแต่ข้อดี ด้านดีๆของเขาอย่างเดียว ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเห็นทีความรักครั้งนี้ คงจะล่มในไม่ช้า นึกถึงตัวคุณเองสิ คุณยังมีข้อเสียให้เขาเห็นเลย ดังนั้นไม่มีใครหรอกที่จะสมบูรณ์ไปซัดทุกอย่าง หรือมีแต่โมเมนต์ดีๆให้คุณได้เห็น พอคุณเจอข้อเสียของเขา หรือเจอมุมมองที่คุณไม่ชอบ ก็กลายเป็นชนวนสงครามให้คุณกับเขาต้องมาทะเลาะกันเรื่องเดิมๆไม่จบสิ้น จนกลายเป็นความบาดหมางในที่สุด ทางที่ดีเห็นแก่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในอนาคต คุณควรปรับความคิดของคุณใหม่ และเปิดใจมองทุกอย่างให้กว้างขึ้น ถ้าคุณมั่นใจคิดจะลงหลักปักฐานกับเขาแล้ว คุณต้องเปิดใจยอมรับในส่วนเสียของเขาให้ได้ และเขาก็ต้องยอมรับในข้อเสียของคุณด้วยเช่นเดียวกัน เคล็ดลับเสริมดวงความรักสำหรับคนที่เกิดวันพุธในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หากคุณลองละทิ้งความเครียดหรือความกังวลภายในจิตใจลงบ้าง คุณจะมีที่ว่างในความคิดแผนเรื่องดีๆ ให้กับคู่รักได้อีกเพียบ ที่สำคัญหากคุณเครียดเกินไป อาจจะส่งผลให้คนรักไม่มีความสุข และไม่อยากอยู่ใกล้ๆคุณ จนนำไปสู่ความรักที่ต้องห่าง หรือจบลงอีกด้วย ถ้าไม่อยากเป็นแบบนั้น ก็ลดความเครียดลงมาบ้างก็ได้ชี้ชัดดวงความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คำพูดอาจทำลายความสัมพันธ์ และปิดโอกาสด้านความรัก คนโสดที่เกิดวันพฤหัสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ การออกไปพบปะผู้คนเดินห้างไปทำบุญหรือทำสาธารณประโยชน์ อาจจะทำให้คุณนั้นได้พบรักเจอคนถูกใจ และก็อาจสานรักพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วรวมถึงคุณอาจจะพบรักใหม่ ดังนั้นไม่ควรจับปลาสองมือ ซึ่งถ้าจับไม่มั่นก็อาจจะหลุดมือหมดได้ คุณควรชัดเจนในกรณีที่มีคนเข้ามาทำให้หัวใจคุณตื่นเต้นถึงสองคน การที่จะเลือกใครก็เลือกสักคน และที่สำคัญควรใช้วาจาที่แสดงความจริงใจออกมา เพื่อมัดใจเขาด้วย สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วที่เกิดวันพฤหัสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ระวังการทำอะไรแบบอารมณ์พาไป อาจจะทำให้ความสัมพันธ์รักก็ขึ้นขึ้นลงลงไม่ราบรื่นตามไปด้วย และที่ต้องระวังมากเป็นพิเศษคือการพูดไม่คิดของคุณ เช่นการพูดจากอารมณ์พาไป หรือการที่จะไปจิกกัดในเรื่องของเงินเงินทองทอง ก็อาจทำให้ความสัมพันธ์รักถึงขั้นแหลกสลายได้ ข้อควรระวังในความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แบ่งปันทัศนคติมุมมองร่วมกัน ในเมื่อคุณและเขาลงเรือลำเดียวกันแล้ว ก็ต้องวางแผนอนาคตที่มีเป้าหมายในชีวิตร่วมกัน สิ่งนี้แหละที่จะช่วยให้ชีวิตคู่ของคุณไปรอด ถ้าคุณสองคนแทบจะไม่มีเวลาให้กันเลย ขอแนะนำว่าให้คุณและเขาลองหาเวลาว่าง สัปดาห์ละครั้งมานั่งพูดคุยแชร์ทัศนคติต่างๆร่วมกัน หรือแลกเปลี่ยนสิ่งที่พบเจอมาตลอดสัปดาห์ รวมทั้งวางแผนอนาคตอย่างค่อยเป็นค่อยไป วิธีนี้แหละจะช่วยให้เส้นทางรักของคุณนั้นมั่นคงไปอีกขั้น แต่ถ้าคุณและเขาเจอกันบ่อยๆอยู่แล้ว ก็ค่อยๆจูนมุมมองปรับเข้าหากันทีละนิด แชร์ความฝันต่างๆกันทีละหน่อย อย่ารีบร้อน อย่างไรก็ดีในการศึกษาดูใจกัน คุณและเขาก็ต้องสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง ทั้งเรื่องที่ดี และเรื่องที่เศร้า ถ้าเสียใจก็คอยปลอบคอยให้กำลังใจกัน และเรื่องที่เลวร้ายต่างๆ ก็พร้อมจะแก้ไขและเผชิญหน้าไปด้วยกัน เคล็ดลับเสริมดวงความรักสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อาจจะฟังดูธรรมดา แต่การพูดขอบคุณ หรือทำสิ่งตอบแทนความดีที่เขามอบให้บ้าง นับว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คู่รัก หรือคนรักของคุณนั้นจะรับรู้ว่าคุณเป็นคนเอาใจใส่ทุกรายละเอียด แค่เพียงพูดขอบคุณทุกครั้งเวลาที่เขาทำอะไรให้ หรืออาจจะตอบแทนด้วยการพาไปทานข้าวนอกบ้าน การทำมื้อค่ำที่แสนอร่อย เพื่อเป็นการตอบแทนบ้าง ก็จะทำให้เขารู้สึกดีได้ไม่น้อยเลย ชี้ชัดดวงความรักของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบ รักรุ่งมาก ขอเพียงแค่เปิดใจ และก็ใช้หัวใจสัมผัสรัก คนโสดที่เกิดวันศุกร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ความรักของคุณจะเกิดขึ้นในสถานศึกษาหรือที่ทำงาน เกิดขึ้นระหว่างนายกับลูกน้อง รุ่นพี่กับรุ่นน้อง ต้องระวังให้ดีค่ะ เพราะมีโอกาสที่จะถูกรักลวงได้ คนที่คุณสนใจ คุณอาจทำได้แค่เก็บงำความรู้สึก และบังคับใจตัวเอง ไม่ให้ปล่อยไปตามอารมณ์รักที่ท่วมท้นใจ และสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นอุปสรรค ที่จะทำให้รักที่รอคอย ต้องรอคอยต่อไปได้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วที่เกิดวันศุกร์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นปีที่สัมพันธ์รักที่สุดแสนจะโรแมนติก ได้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ อาจจะมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีบุตรหรือธิดามาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ความรักตื่นเต้น และมีอะไรก็คุยกันได้ทุกเรื่อง ข้อควรระวังในความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่าเปลี่ยนเขา อย่าเปลี่ยนคุณ แค่ปรับตัวเข้าหากัน ถ้าคุณไปบอกให้เขาเปลี่ยนตัวเอง หรือคุณต้องเปลี่ยนตัวเองในแบบที่ไม่ใช่ตัวคุณ เชื่อสิว่าความสัมพันธ์แบบนี้อยู่กันได้ไม่ยืดหรอก เพราะทั้งคุณและเขาต่างก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง และต้องฝืนใจทำในสิ่งที่ไม่ชอบด้วยกันทั้งคู่ คบกันก็ต้องแสดงตัวตนที่ชัดเจนออกมาไปเลย จะได้รู้ว่าเราต่างยอมรับกันและกันได้หรือเปล่า และค่อยๆปรับตัวเข้าหากันทีละนิด ปรับให้คลิกกันมากขึ้น และถ้าคุณและเขายอมรับหรือเข้ากันไม่ได้จริงๆ ก็แค่แยกทางก็เท่านั้น แต่หากต้องฝืนใจเปลี่ยนตัวเองขนาดนี้ สักวันคงต้องทะเลาะกันและเลิกรากันในที่สุดแน่ เคล็ดลับเสริมดวงความรักสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จริงอยู่ที่ว่าไม่มีคู่รักไหนจะสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง แต่นั่นใช่ว่าความรักของคุณจะลดลง และคุณจะดูแลหรือออกแบบความรักของคุณเองไม่ได้ พร้อมแล้วก็หันไปกระชับความสัมพันธ์กับคนรักของคุณ ทำตอนนี้เลยค่ะ ชี้ชัดดวงความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เดินทางสายกลางในความรัก และสนุกกับความรักที่เป็นธรรมชาติและเป็นตัวของคุณเอง คนโสดที่เกิดวันเสาร์ในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบ มีโอกาสออกงาน เข้าสังคม ร่วมกิจกรรมกับมิตรสหาย ก็อาจจะทำให้คุณนั้นพบรักเจอคนถูกใจ และมีสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว แต่ควรระวังก่อนจะทุ่มเททั้งกายและใจ เพราะมีเกณฑ์สูงว่าเมื่อลมสวาทพัดผ่านไปแล้ว ความรักก็จะจืดจางห่างหายไปด้วยเช่นกัน ดังนั้นขอแค่เข้าร่วมสังสรรค์ ร่วมกิจกรรมกับมิตรสหาย และก็คุณแสดงออกว่าตัวคุณนั้นเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีโลกทัศน์ที่กว้างไกล ไม่ทำตัวเป็นกบในกะลาครอบ แค่นั้นก็จะทำให้ความสุขและความสมหวังเป็นของคุณ คนที่มีคนรักหรือคู่ครองอยู่แล้วที่เกิดวันเสาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ การร่วมแบ่งปันครึ่งต่อครึ่ง ทั้งความเห็น ผลประโยชน์ใดๆ หรือการยกย่องให้เกียรติกันและกันต่อหน้ามิตรสหาย ก็จะทำให้ความสัมพันธ์รักราบรื่น มีความสุข และอาจทำให้ได้ลาภผลตามมาเป็นทวีคูณ ข้อควรระวังในความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แสดงความรักบ่อยๆ คนเราใช้ชีวิตร่วมกัน บางทีแค่การบอกรัก หรือหยอดคำพูดแสนหวาน กระซิบข้างหูเบาๆอาจไม่เพียงพอ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และทำให้เขามั่นใจในตัวคุณมากขึ้น การแสดงออกความรักทางภาษากาย ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณเป็นคนที่แสดงออกความรักไม่เก่ง แค่จุมพิตเบาๆที่ริมฝีปาก หรือหน้าผาก การกอด การจับมือเดินเคียงกันไป ส่งสายตาแพรวๆให้กัน ยิ่งคุณแสดงออกให้เขารับรู้มากเท่าไหร่ เขาจะรู้สึกและเข้าถึงได้ว่าคุณรักเขา ใส่ใจความรู้สึกเขามากขนาดไหน แสดงออกความรักเป็นภาษากายให้เขารู้กันไปเลย เคล็ดลับเสริมดวงความรักสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วิธีที่จะช่วยให้สนิทสนมกับคนรักมากยิ่งขึ้นนั่นคือ การออกไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการออกไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วหากิจกรรมสนุกผจญภัยด้วยกัน หรือไม่ก็อาจจะชวนกันไปลงเรียนคอร์สทำอาหาร นอกจากคุณจะได้ประสบการณ์ใหม่แล้ว ก็ยังได้อยู่ใกล้ชิดกับคนรักมากขึ้นด้วย คงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า การที่พิสูจน์ให้คนรักเห็น ให้คนรักได้รู้สึกได้ว่า คุณรักเขามากเพียงใด แต่การบอกรักด้วยคำพูดอาจดูเรียบง่ายและเชื่อถือได้ยาก ทางที่ดีลองหาอะไรน่ารักน่ารักทำ อย่างเช่นการเขียนจดหมายบอกความรู้สึก และแอบเอาไปใส่ในกระเป๋าเขาโดยไม่ให้รู้ตัว รวมถึงวิธีการง่ายๆ อย่างทำตัวเสมอต้นเสมอปลาย ไม่โกหกต่อเขานั่นแหละ ถือเป็นการพิสูจน์รักด้วยการกระทำที่ดีที่สุดแล้ว